คุณนาย อร่อยไหมคะ ไม่อร่อย วันเนี้ยนะ หมดแรง ไม่อร่อยเลยเหรอ อยากกินอะไรไหนพูดมา เดี๋ยวจะได้ทำให้ใหม่ ฮะ ไม่ตอบ วันนี้มีเต้าหู้อ่อนกับข้าวต้มบอกไม่อร่อยหมดแรงเลยคนทำ เมื่อเช้านี้เจอกันตอนเช้า เดินมาหาคุณนายคุณนายร้องลั่นเลย แล้วก็ตกใจ นางบอกว่า ให้จับงูทิ้ง เห็นงู ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ เขาบอกงูอยู่ไหนเขาชี้ใหญ่เลย เสียงหลงเลยค่ะ หยิบกล้องไม่ทัน ถามฝันเหรอเขาบอกไม่ได้ฝัน ฝันเปล่า ไม่ได้ฝันเห็นจริงเหรอ มันมาทางไหนไหนชี้ดิ
ไม่รู้
ฮะ
ไม่รู้ทาง
ไม่รู้ทาง แล้วทำไมบอกเห็นงู งูอะไร งูอะไร
เขียว
งูเขียว กลัวงูเขียวด้วยเหรอ โอ้ย งูเขียวจะไปกลัวมันทำไม กลัวต้องกลัวงูเห่า ชี้ไปทางหน้าห้องเรา บอกงู <laughs> งูต้องตีเลขแล้ว เลขอะไรเอ่ย ตีหวยดีกว่า อีก2 วันหวยออกแล้วนะ หึ สงสัยต้องหวยจะออกอะไรเนี่ย เจองูเนี่ย ชี้ไปตรงหน้าประตู เขาบอกเห็นงู งูจับเลย จับเลยเหรอ พอจะจับจริงเขาบอกมันไปแล้ว <laughs> ฝันแล้ว ฝันแล้วใช่ไหม ไม่ได้ฝัน เห็นจริงนะ เอาจริงๆนะ จริงนะ ตอบมา ตอบดังๆ จริงไหม พูดดิ ดังๆ ดังๆ นี้เอามีเสียง จริงงี้ โอ้โห จริงงี้ แล้วเมื่อวานนี้ใครมาเยี่ยมจำได้ป่ะ ที่บอกว่าจะฟ้องอะลูกชายมาเยี่ยมไม่ใช่เลยเมื่อวานเนี่ยจำได้ป่ะ เออจำได้จำได้ไหมคะจำได้ลูกชายมาเยี่ยมค่ะ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวน เวลามีอะไรเขาก็จะพูดถึงคนนี้อยู่เรื่อยๆ นางบอกจะฟ้องมาถึงไม่ได้ฟ้องหรอกด้วยความดีใจ ลืมไปเลยใช่ไหมคิดถึงเขาเหรอเขาบอกมาบ่อยๆนะเขาคิดถึงนั่น ใช่ไหม <laughs> พูดเก่งด้วยนะ แต่ลูกชายมาไม่ยอมพูดหรอกเขาไปแล้วก็มาพูด แล้วทำไมไม่บอกเขาว่าให้มาบ่อยๆหึทำไมไม่บอกเขาว่าให้มาบ่อยๆนะ เพราะอะไรอ่ะทำไมไม่บอก ไม่กล้าบอก เลยเปื่อยคุณนายเนี่ยเคี้ยวหมูเขาเคี้ยวหมูปลาช่อค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นเต้าหู้อ่อนต้มกับหมูปลาช่อ มันจะแข็งตรงหมู กินทั้งเนื้อทั้งไข่มั่ง ไม่มีฟันหรอก อาศัยเอาเหงือกเคี้ยวเอาค่ะ ตามเนี้ย อันนี้เอาเบาะขึ้นมา อยู่เหมือนกึ่งนั่งกึ่งนอน กันสำลัก